แม่มังกรตื่นหรือเปล่าดอกนี้ผมจะขาดใจตายอยู่แล้วพี่ โอ้ยแม่มังกรตื่นตื่น
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีนะพี่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่านะอาลุงป้าทั้งหลายทุกคนนะครับพบกับผมน้องแตงดองตองแดงคนเดิมอีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Dragon Hat นะพี่นะมันจะทำยังไงนะเราจะเป็นราชนีมังกรได้หรือเปล่าเราจะมาขี่หัวมังกรได้หรือเปล่าแล้วที่สำคัญมังกรจะปลุกมาต้อนรับหรือเปล่านะพี่นะเราเข้าไปดูกันได้เลยนะ จัดไปวันนี้ผมมาด้วยทุน450 บาทนะพี่450 บาทเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราจะไปดูตารางอันนี้ก่อนตารางการจ่ายรางวัลก่อนนะพี่นะมันเป็นยังไงนะเกมนี้นะ ผมยังไม่เคยเข้ามาเลยนะเนี่ย อ๋อ ว่าตราการจ่ายสูงอยู่นะพี่ อ๋อ เดี๋ยวผมจะไปดูนี่ฟีเจอร์มังกรน้ำ โอเค แล้วโอเคแล้วนะพี่นะผม get แล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าผมจะเริ่มต้นด้วย bet 10 บาท30 หมุนนะพี่นะ ไหลไป ตึบ ยาวไปยาวไป ทุนเรามาน้อยนะขอหน่อยเหอะแม่มังกรอุ้ยพี่มันทำให้ผมผิดหวังว่ะ ผมจะได้ขี่มังกรไหมลองไปดูกันนะ ตุ่มปับอุ้ยมา เข้าหรือเปล่าหน้ามังกรเนี่ยอุ้ยพี่200โอ้ ยาวไปนะครับยาวไปเอาทองแล้วนะพี่ทองแล้วนะทองแล้วนะเอาแตงกวาแตงดองตองแดงไม่ทำให้ผิดหวังนะพี่แม่มังกรจะตื่นหรือเปล่า อีกนิดเดียวนะพี่นะ10 บาทนะ300แล้วนะเมื่อกี้เราไปแค่2หมุนเองนะพี่2หมุนเองนะตอนนี้เรากำไรนะพี่นะ อุ้ย อุ้ยยาวไปยาวไปโอ้ยแม่มังกรให้ผมหน่อยนี่ให้แม่มังกร โอ้ยแตกโอ้ยอย่าคุณยับคุณยับโอ้ยพี่ดูจะมาเปล่าพี่ โอ้ยมันมาว่ะมันให้ผมว่าแม่มังกรตัวเนี้ยผมจะเป็นราชินีแห่งมังกรนะค่ำคืนนี้นะ พบกับน้องตองแดงแตงดองจะเป็นราชินีแห่งมังกรในค่ำคืนนี้นะพี่ โอ้ยมาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็ว เอาแม่มังกรตื่นแล้วพี่นะแม่มังกรตื่นแล้วนะตื่นนะโอ้ย600โอ้ยเปมเปม เปมเปมเกินพี่เปมเกิน โอ้ยซูเปอร์ระดับซูเปอร์นะพี่นะผมขอสั่นหัวโชว์ทิ้งนะระดับซูเปอร์เนี่ย ผ่านไปแค่5หมุนเองนะพี่เหลือเชื่อว่ะ วันนี้ผมจะเป็นเศรษฐีแล้วเศรษฐีหน้าใหม่ไฉไลกว่าเดิมได้บังเกิดขึ้นแล้วนะพี่นะ มันจะตื่นอีกหรือเปล่าแม่มังกรนะมันจะตื่นอีกหรือเปล่า ลูกมันมาแล้วนะพี่นะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอามันให้ผมนะพี่ อุ้ยยาวไป300โอ้ยคุ้มจัดเราผ่านไปแค่7หมุนนะพี่ตอนนี้เราคุ้มแล้วนะเราคุ้มแล้วนะมังกรนะดากอนแฮดนะพี่นะอย่าลืมนะจริงนะพลาดนะไม่งั้นไม่ได้เป็นเศรษฐีเหมือนพวกผมนะจริงนะ โอ้ยไหลยาวไปผมขอพักแค่นี้ก่อนได้ไหมแม่มังกร โอ้ยมังกรตื่นจนได้นะพี่ซุปเปอร์อีกแล้วน้องแตงดองไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วพี่ชายผมหยุดก่อนนะแค่นี้นะผมขอเพิ่ม bet นะพี่ผมขอเพิ่ม bet ไป bet 100เลยดีกว่ามั้งไม่เอาดีกว่าใจไม่ได้เอาแค่ bet 50พอเดี๋ยวเราค่อยปั้นไปนะพี่นะ bet 50 10หมุนนะพี่นะ ไปผมไม่เปิดโบด้วยผมวัดใจไปเลยแม่มังกรจะให้ผมหรือไม่ให้เนี่ยวัดกันตรงนี้แหละมาดิ โอ้ย200หน่อๆพี่มาดิ โอ้กินนิ่มแล้วตอนเนี้ยผมกำไรกินนิ่มแล้ว ทุนแค่450แล้วพี่ 2,000 แล้วนะ 2,000 แล้วนะ ตามมานะ ตึบ ตึบ แม่มังกรตื่นหรือเปล่าดอกนี้ผมก็จะขาดใจตายอยู่แล้วพี่โอ้ยแม่มังกรตื่นตื่น ตื่นนะพี่นะโอ้ สะใจว่ะ ตื่นแล้วพี่แม่มังกรตื่นเรียบร้อย ผ่านไปแค่2หมุนเองนะพี่2หมุนแม่งยังทำผมได้ขนาดนี้อ่ะไม่รักได้ไงแม่มังกรตัวนี้ ในที่สุดนะซุปเปอร์นะ 3,300 เป็นของผมเรียบร้อยแล้วครับ ยาวไปเลยพี่ อีก6หมุนสุดท้ายแม่มังกรจะทำให้เศร้าใจหรือเปล่า20 บาทอุ้ยพี่โอ้ยไม่น่าท้าเลยแม่มังกรให้นะแม่มังกรให้นะพี่นะ มันจะตื่นอีกทีเปล่าแม่มังกรราชินีมาปลุกแล้วนะพี่ มาดิโอ้ยยาวไปยาวไปทุนแค่450นะพี่อย่าลืมนะทุนผมแค่450เอง โอ้ยยาวไปดิ เกินว่ะ เกินจริงตื่นอีกจนได้ผมเชื่ออะผมเชื่อแม่มังกรต้องตื่นอีกโอ้โหเหลืออีกตั้ง6หมุนนะตื่นอีกรอบหนึ่งอะ วู้ สะใจว่ะ ยาวไปดิตื่นไหม ไม่ตื่น ไม่ตื่นขอโทษ ไม่ตื่นแค่นี้ผมก็พอใจแล้วไม่ต้องตื่นนะแม่มังกรนอนอยู่งั้นแหละแต่ผมพอใจแล้วแค่เนี้ยทุน450นะพี่ตอนนี้ 6,000 แล้ว แค่แม่มังกรตัวเดียวทำผม 6,000 แล้วถ้าพ่อมังกรจะขนาดไหน พี่คิดดูดิ ยาวไปดิ ยาวไปมันไม่ทำให้ผมจบจริงนะเบส50นะพี่10หมุนเองนะตอนนี้ผมบวกมาเกือบหมื่นแล้วนะพี่นะ โหสุดยอดเลยว่ะ เกินโอ้ยผมจะหายใจไม่ออกแล้วบวกอะไรขนาดนั้นนะพี่โอ้โห โหแม่งให้ผมอีกแล้วแม่งไม่หยุดแม่งไม่หยุด สุดท้ายแม่งหยุด สุดท้ายมันหยุดผมมาดิมันไม่ให้ผมเฉิดฉายอ่ะ สามหมุนสุดท้ายนะพี่เราจะแตะหมื่นกันหรือเปล่าสามหมุนสุดท้ายถ้าไม่แตะหมื่นผมพอแล้วผมพอใจแค่นี้แล้วพี่ ผมพอแล้ว หมุนสุดท้ายทำให้ผิดหวังก็มามังกร ผมพอแล้ว โอเค สวัสดีด้วยนะครับ เกม Dragon Head ชัวร์พี่ผมแนะนำ แม่มังกรปลุกผมทุน450ตอนนี้ 6,000 แม่มังกรอย่าลืมไปตามนะพบกับน้องแตงดองตองแดงได้ทุกวันนะพี่สวัสดีครับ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 